เวลามีคนมาถามคุณว่าคุณคือใครแนะนำตัวหน่อย ผมว่าทุกคนจะตอบว่าผมเป็นพนักงานของบริษัทนี้ มีใครไหมครับบอกว่าผมเป็นคนแบบไหนเป็นคนอย่างไร รักในการทำอะไร ทำงานหามรุ่งหามค่ำเราจะรวย ทุ่มเท ภักดีต่อองค์กร ใช่ไหมครับวันนี้ นิยามความสำเร็จแบบใหม่ก็เปลี่ยนแปลงไป ผมเชื่อว่าหลายท่านจะเห็นเทรนด์กิจกรรมงานอดิเรก ตอนนี้บอกว่าคนเท่คือคนกลับมาดูแลตัวเอง เมื่อมนุษย์รู้สึกว่าฉันควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้ เราก็จะหันมาโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้มากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลทางจิตใจ เป็น ซี อี โอ ของชีวิตตัวเอง
The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์ และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
โลกอีกใบที่ไม่ใช่งาน เมื่องานไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แล้วเราจะจัด portfolio ชีวิตของเราอย่างไร เราจะเป็น ซี อี โอ ของชีวิตตัวเองอย่างมีความสุขและยังประสบความสำเร็จได้อย่างไร ทุกท่านครับ วันนี้อยากจะพูดเรื่องใหญ่มากๆเลย แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคน คือเรื่องชีวิตของพวกเราครับ คือในรอบหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะหลังโควิดนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านจะเห็นเทรนด์เทรนด์หนึ่งกับเพื่อนๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเพื่อนที่เขาไปวิ่งเนาะบน Strava พาสปอร์ต อุทยาน เส้นทางเดินป่า กิจกรรมงานอดิเรก พวกทำกับข้าวไปเล่นเซิร์ฟ ปลูกผัก มากกว่าที่จะพูดแต่เรื่องงาน หรือว่าฉลองตำแหน่งของงาน คุณไม่ได้คิดไปเองครับ ผลสำรวจจาก LinkedIn ชี้ว่าคนทำงานเกือบครึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญกับ work life balance พอๆกับเรื่องของเงินเดือน และอีกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เปลี่ยนงานเพื่อตามตาม passion ส่วนตัว เรานึกถึงเรื่องนี้ก็ได้ครับ คนยุคผมเนาะ ทฤษฎีกระปุกทรายครับ The Jar of Life เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยเหมือนขวดโหลนะ เราเนี่ยจะต้องแบ่งความสำคัญของเวลา สาม ประเภท ก้อนหินก้อนใหญ่ ก้อนกรวด แล้วก็ก้อนทราย แต่ก่อนเนี่ยก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเรื่องงาน งานคือทุกอย่างของชีวิต ทำงานทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเวลาอื่นๆไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวค่อยเอาเวลาไปออกกำลังกาย เดี๋ยวค่อยเอาเวลาไปนอน เดี๋ยวค่อยเอาเวลาไปอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงที่ตัวเองชื่นชอบ โดยเฉพาะคนที่อยากประสบความสำเร็จมันจะมีวัฒนธรรมแบบนี้ เคยได้ยินคำว่า hustle ใช่ไหมก็คือวัฒนธรรมแบบทำงานหามรุ่งหามค่ำ งานคือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต แล้วทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเราจะรวย ทำไปเยอะๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยความมั่นคงจะมา ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวชีวิตจะดีเอง แต่ว่าวันนี้ผมคิดว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว หลายคนเริ่มจัดเวลาของตัวเองให้กับสิ่งที่เราเคยเรียกว่างานอดิเรก hobbies เนี่ยฮะ แต่วันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ hobby แล้วนะ วันนี้เราจัดสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา เป็น priority หลักเท่ากับงานจริงๆ นี่คือสัญญาณนะครับว่านิยามความหมายของคำว่าความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้บอกแล้วว่าคนคนนี้สำเร็จเพราะตำแหน่งดี คนคนนี้สำเร็จเพราะเขารวย แต่ว่าคนคนนี้สำเร็จเพราะชีวิตเขาสมดุลครับคนคนนี้สำเร็จเพราะชีวิตการแต่งงานเขาดี คนคนนี้สำเร็จเพราะชีวิตครอบครัวเขาสมดุล คนคนนี้สำเร็จเพราะชีวิตเขาแข็งแรง mental health เขาดี เราจะเริ่มเห็นเทรนด์อย่างนี้มากขึ้นในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับ นั่นหมายความวันนี้เวลาพูดถึงชีวิตกับงาน มันไม่ได้ผูกโยงกันเป็นเรื่องเดียวกันอีกต่อไป ในวงกลมวงกลมหนึ่ง ในอดีตเนี่ยงานคือคุมทั้งหมดเลยนะครับ ชีวิตอยู่แค่ข้างใน วันนี้คือชีวิตใหญ่กว่าครับ งานเป็นแค่ส่วนหนึ่ง คำถามก็คือมันเกิดขึ้นได้ยังไง เทรนด์นี้อยู่จริงไหม แล้วมันจะส่งต่อไปถึงอะไร และพวกเราคนทำงานทั่วๆไปเลยครับ เราควรจะออกแบบชีวิตตัวเองอย่างไรเมื่อสภาพแวดล้อมสังคมมันบีบคั้นให้เราต้องทำอย่างนั้น ไปเรื่องแรกก่อนว่าทำไมงานจึงไม่ใช่วงกลมที่เป็นทุกอย่างของชีวิตอีกต่อไป เริ่มต้นจากภาพใหญ่เลยคือตลาดแรงงานครับทุกท่านผมเคยจัดไปหนึ่งตอนเรื่องนี้เนาะ อวสานงานประจำนะฮะ คือสัญญาจ้างงานตลอดชีพตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นอดีต ทุกวันนี้เวลามองหางานเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาหนึ่งปี พนักงานชั่วคราวเต็มไปหมด อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เราเห็นองค์กรยุคใหม่หันมาใช้กลยุทธ์ try before you buy ก็คือจ้างแบบชั่วคราวก่อนค่อยลดความเสี่ยง เห็นเปิดรับเรื่องของ alternative workforce บุคลากรทางเลือกนะฟรีแลนซ์ที่ปรึกษาพนักงานสัญญาจ้าง แล้วก็อีกพายุหนึ่งอีกลูกหนึ่งที่ใหญ่มากๆเลยก็คือ เอ ไอ คือมันจะมีงาน แปดสิบสาม ล้านตำแหน่งเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อาจจะหายไป แต่ก็มีงานใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคนก็ต้อง reskill upskill ใหม่ คือทั้งหมดนี้ เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะครับว่าคนรู้สึกไม่แน่นอน เพราะว่าองค์กรแล้วก็แรงงานมันกำลังถูกเขย่าครั้งใหญ่ นี่ยังไม่พูดถึง early retire นะ ยังไม่พูดถึงการที่ เฮ้ย คนที่อายุมากๆ ต้อง reskill upskill ตัวเอง ไม่งั้นองค์กรก็มองว่าคนเหล่านี้เงินเดือนสูงจังเลย งานที่ทำก็ไม่ค่อยสอดคล้องกับความสามารถที่เขามีในอดีตแล้วด้วยซ้ำ คนก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันไม่แน่นอนมากขึ้น มันก็เลยทำให้เกิดการกลับมามอง กลับมามองโลกภายในของตัวเอง และหันมาทำในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ พฤติกรรมนี้ผมไม่ได้มโนไปเองนะครับ Harvard Business Review ใช้คำว่า the broken psychological contract แปลเป็นไทยแบบหวานๆเลยครับสัญญาใจหรือว่า psychological contract ในที่นี้คือสัญญาณทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับ ที่ทำให้พนักงานรู้สึกผูกพันต่อองค์กรและพฤติกรรมการเป็น member การเป็นสมาชิกที่ดี ด้วยความเชื่อแบบนี้ ผมเชื่อว่าคนรุ่นผมและโตกับผมจะพยักหน้าเลย ทุ่มเท ภักดีต่อองค์กร เดี๋ยวองค์กรจะทุ่มเทและภักดีต่อเรากลับด้วยความมั่นคง และทำให้เราเติบโตไปด้วยกัน ถามตรงๆครับ ใช่ไหมครับวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่กล้าตอบว่าใช่อีกต่อไปนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันครับ สัญญาฝั่งองค์กรขาดสะบั้นลงเป็นที่เรียบร้อยครับ การจ้างงานแบบชั่วคราว การ lay off ครั้งแล้วครั้งเล่า การเข้ามาของ เอ ไอ พนักงานเขารู้ตัวแล้วครับว่า ความภักดีไม่ได้การันตีความมั่นคงอีกต่อไป ผลก็คือพนักงานไม่รู้จะทุ่มเทไปทำไม จึงลดความทุ่มเทในงานและ หันไปให้ความสำคัญกับชีวิตด้านอื่นๆแทน เช่น การลงทุนทำให้ตัวเองร่ำรวยด้วยวิธีการอื่น second job นะทำงานอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานประจำอย่างเดียว หรือเรื่องของ life แกลลัปปี สองพันยี่สิบสี่ มีผลสำรวจมายืนยันเลยนะครับว่าพนักงานที่ยังผูกพันกับองค์กรเหลือเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกเพียงเท่านั้น เรื่องที่สองครับ นิยามความสำเร็จแบบใหม่ก็เปลี่ยนแปลงไปครับ Career path career ladder บันไดอาชีพ มันก็ไม่ได้การันตีความมั่นคงได้อีกต่อไป คนรุ่นใหม่ๆ ยุคใหม่ๆ จึงมองว่าแล้วจะปีนกระไดปีนบันไดไปเพื่ออะไร เราเลือกเก็บพลังงานไว้ใช้ชีวิตที่นอกเหนืองานประจำดีกว่า เขาเรียกว่า the search for control กลไกแสวงหาอำนาจที่จะควบคุมได้ ตามหลักจิตวิทยาเลยครับ เมื่อมนุษย์รู้สึกว่าฉันควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้ เช่น อนาคตในที่ทำงาน ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเมือง สิ่งแวดล้อม เราก็จะหันมาโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้มากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลทางจิตใจ อันนี้เรื่องจิตใจก่อนเลยนะ เราจึงเห็นเทรนด์การเติบโต เช่น Hobby Economy เศรษฐกิจงานอดิเรกที่เติบโตนะครับ Outdoor Activity การออกกำลังกาย ดี ไอ วาย งานฝีมือ การทำสวน มากมายเลย ทำให้รู้สึกว่ามันมีความหมายอื่นนอกเหนือจากเรื่องของงาน หรือเห็นเทรนด์เรื่องของ slow living soft life ชีวิตที่ไม่เร่งรีบ คือเทรนด์บนโซเชียลมีเดียทำให้คนรุ่นใหม่เริ่มอีฮะกับปฏิเสธ การทำงานที่มันมากจนเกินไปจนเกินพอดีหรือ hustle culture มีช่วงหนึ่งเทรนด์นี้ฮิตมากนะครับ hustle culture ในในซิลิคอนวัลเลย์หรือว่าในจีนหลายๆพื้นที่ ตอนนี้บอกว่าคนเท่คือคนกลับมาดูแลตัวเองต่างหากจ้ะ ไม่ใช่คนที่ทำงานหนัก บ้างานจนเป็นออฟฟิศซินโดรมเอาเงินไปให้หมอไปปวดหลังปวดแขนปวดขาไปหมด อีกเทรนด์หนึ่งซึ่งจริงๆเราเห็นแล้วมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการท่องเที่ยวระยะใกล้ครับ จาก Travel Trend สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยระบุเลยนะครับ American Express หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนเนี่ยนิยมเดินทางสั้นๆ สองถึงสี่ วัน แต่บ่อยขึ้น เพื่ออะไร เพื่อแทรกความสุขเล็กๆ หล่อเลี้ยงใจ ภาษาวัยรุ่นเขาใช้คำว่า ฮีลใจ ฮีลใจที่มันบอบช้ำที่มันสัญญาใจที่มันขาดสะบั้น แทนที่จะรอวันหยุดยาวซึ่งไม่รู้มีจริงหรือเปล่า บางคนบอกว่าหยุดยาวไปเนี่ยกลับมาเหมือนชดใช้กรรม เพราะว่างานยังเยอะอยู่ดี ฉะนั้นไอ้ micro vacation แบบนี้จึงเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่า staycation นะ บางคนบอกขอ สองวันหนึ่งคืนเนี่ยได้ไปพักผ่อน นิดหน่อยก็ยังดี หรือเป็น wellness day well-being day เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ hobby หรือกิจกรรมยามว่างครับ มันคือการทวงคืนอำนาจการควบคุมของคนทำงานกลับมาสู่ชีวิตตัวเอง เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า micro meaning ครับ การสร้างความหมายเล็กๆ เป็น minor milestones หรือว่าหมุดหมายย่อยๆ คือในเมื่อเป้าหมายระยะไกลมันดูห่างไกล แล้วก็สภาพสังคมแบบนี้มันดูสิ้นหวังเหลือเกิน เรากลับมาหาความหมายเล็กๆ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว เราได้นั่งกินข้าวกับครอบครัวคนที่เรารัก เราได้เจอเพื่อน ได้ออกไปวิ่ง ได้เล่นกับน้องหมา ได้ปลูกต้นไม้ ได้ไปเดินป่าหนึ่งวัน ได้ไปพักผ่อน digital detox ไม่ต้องเล่นมือถือเลยหนึ่งวัน เอ ไอ detox ขอไม่ใช้ เอ ไอ หนึ่งวันได้ไหม คือสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นความหมายเล็กๆ และเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็น minor milestone คือ โอ้โห จะสำเร็จรวยร้อยล้าน สิบล้าน มันดูยากจังเลย จะทำงานยิ่งใหญ่มันดูเป็นไปไม่ได้เลย ขอทีละเล็กทีละน้อยแล้วกัน เก็บหอมรอมริบความสำเร็จและ celebrate กันด้วยนะครับ ขอบคุณตัวเองนั่นแหละครับว่าทำอะไรที่มันดีพัฒนาตัวเองมาถึงจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าฉันก็เก่งเหมือนกันเนาะฉันก็ทำได้ เรื่องราวเหล่านี้มันคือการฮีลใจทั้งหมดครับที่คนเริ่มกลับมาตรงนี้มากขึ้นนะครับ จริงๆ เบื้องหลังปรากฏการณ์แถมนิดนึงนะมันมีปัจจัยของมันอยู่นะสองหลักการละกันนะครับเอามาฝากว่ามันมันมีหลักฐานรองรับนะครับ อันแรกคือ the progress principle หลักการแห่งความก้าวหน้าเป็นงานวิจัยจาก Harvard Business School เหมือนกัน ค้นพบว่าปัจจัยที่ทรงพลังที่สุดในการกระตุ้นแรงจูงใจและความรู้สึกดีๆ คือการมีความคืบหน้าในสิ่งที่มีความหมายคำคำนี้เลยครับ ผมว่าทุกคนพยักหน้าเลย small win ครับ คือโลกมันยากจนเกินไปแล้ว ขอ small win เล็กน้อย จะ transform เอ ไอ จะทำ อี เอส จี จะลด cost จะเพิ่ม productivity มันดูยากไปหมดเลย ขอ small win อีกอย่างหนึ่งคือโดปามีนครับแสงแห่งความพึงพอใจในเชิงประสาทวิทยา ทุกครั้งที่เราทำเป้าหมายเล็กๆสำเร็จ สมองจะหลั่งสารโดปามีน ซึ่งเป็นรางวัลตามธรรมชาติ ลดความรู้สึกที่มันภาษาอังกฤษคือ overwhelm คือท่วมท้นเต็มไปหมดเลยจากเป้าหมายใหญ่ที่มันดูยากเหลือเกิน เมื่อนำสองแนวคิดนี้มารวมกันจะเห็นภาพเลยนะครับว่าผู้คนหันมานิยามความสำเร็จใหม่แล้วครับทุกท่าน วันนี้ไม่ใช่แล้วครับ เรื่องของงานอย่างเงินอย่างเดียว แต่มันคือ well-being หรือการปรับตัวเชิงจิตวิทยาเพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับตนเอง และความสุขของตนเองนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นเหตุผลเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ผมมีแนวคิดหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับ คือ The Portfolio Life มาสร้าง Portfolio ให้กับชีวิตจริงๆ ของตัวเองกัน เป็น ซี อี โอ ของชีวิตตัวเอง ในเมื่องานมันไม่ได้ตอบโจทย์เราแล้ว มันมีความสำคัญแหละ เราก็ต้องหาเงินเนาะ แต่จะทำยังไงให้มันสมดุล อ้างอิงจากคุณคริสติน่าวาเลสนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารธุรกิจจาก Harvard Business School นะครับ เอช บี เอส เขาบอกว่าให้เราวางอย่างนี้ครับทุกท่านลองทำตามก็ได้นะครับ รากฐานของชีวิตออกมาเป็น portfolio เหมือนเวลาลงทุนเลย มี สี่ เสาหลักที่จะช่วยสร้างฐานชีวิตที่มั่นคง หนึ่ง Identity ครับ แนะนำตัวเองว่าคุณคือใคร ไม่ใช่คุณทำอาชีพอะไร เสาแรกที่สำคัญที่สุดคือการแยกตัวตนของคุณออกจากงานครับ บอกว่า you are not your job and I am not mine เรื่องนี้สำคัญนะครับ หลายคนเอาตัวเองไปผูก กับงานจนเกินไป เมื่อวันหนึ่งงานมันทำร้ายเรา เราก็จะไม่เหลือตัวตนเลย ไม่เหลือคุณค่าใดๆเลย เวลามีคนมาถามคุณว่าคุณคือใครแนะนำตัวหน่อย ผมว่าทุกคนจะตอบว่าผมเป็นพนักงานของบริษัทนี้ ผมเป็น ซี อี โอ ของ The Standard ผมเป็นคนจัดรายการพอดแคสต์ The Secret Sauce มีใครไหมครับบอกว่าผมเป็นพ่อของน้องเรเน่ มีใครบอกไหมครับว่าผมเป็นคนที่เป็นคนแบบไหน เป็นคนอย่างไร รักในการทำอะไร เราไม่ควรให้อาชีพการงานเป็นตัวกำหนดคุณค่าทั้งหมดในชีวิต แต่ควรนิยามตัวเองด้วยเป้าหมายส่วนตัว ความสัมพันธ์ ทักษะและความสนใจที่หลากหลาย คือเอานิยามอื่นๆที่มาทำให้คุณมี identity ที่ไม่ใช่แค่งานอย่างเดียว เสาที่สองคือ optionality หรือการสร้างประตูหลายบานให้กับชีวิต การพัฒนาทักษะและความสนใจที่แตกต่างกันครับ จะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนทิศทางหรือเขาใช้ว่า reshuffle ชีวิตได้เมื่อความต้องการของคุณเปลี่ยนไป เช่น โอ้โห คุณทำงานเป็นนักบัญชีนักการเงิน คุณจะรู้แต่การเงินบัญชีก็คงจะไม่ได้ วันหนึ่งถ้างานมันทำร้ายคุณแล้วครับ เอ ไอ เข้ามาแทนที่คุณได้ คุณจะทำยังไง คุณอาจจะต้องไปเรียนรู้เรื่อง public speaking ไหม communication ไหม storytelling ไหม หรือเรียนรู้ศาสตร์ด้านอื่นๆ ที่คุณสนใจ และทำให้คุณนั้นมีทางเลือกหลายๆทาง และสามารถที่จะ reshuffle ทิศทางชีวิตของตัวเองได้ทุกเมื่อ เช่นบางคนทำงานด้วยสนใจการลงทุนไปด้วย บางคนทำงานประจำแต่ว่าก็สนใจการค้าขายในงานอดิเรกของตัวเอง ทุกคนควรมีทางเลือกให้กับตัวเอง เสาที่สามคือ diversification ครับ กระจายความเสี่ยงให้ชีวิต สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เหมือนการลงทุน คือกระจายทรัพยากรและแหล่งที่มาของความสุข เขาบอกมีสามมิติหลัก หนึ่ง กระจายรายได้นะผ่านอาชีพเสริมเพื่อลดความเสี่ยง สอง กระจายทักษะที่หลากหลาย และ เอ ไอ แทนที่ไม่ได้ เช่น ความคิดสร้างสรรค์การสื่อสาร empathy ทักษะอื่นๆ ทำขนม ร้องเพลงอะไรได้หมดเลยนะ และอันที่สามก็คือกระจายเครือข่าย การสร้าง connection ข้ามอุตสาหกรรมครับ เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่คาดไม่ถึงในอนาคต ข้อนี้ผมเชียร์สุดๆเลย เพราะบางที your net worth is your network นะฮะ คือการมีเครือข่ายในหลายๆอุตสาหกรรม บางคนมีเครือข่ายในกลุ่ม กีฬา ทำอาหาร งาน marketing เทคโนโลยี ซี อี โอ ครอบครัว โรงเรียน มันก็ช่วยทำให้คุณนั้นมีตัวเลือก มี option มากขึ้น ที่จะกระจายความเสี่ยง เวลาคุณตกงาน เวลาไม่มีงาน ก็มี network ที่คอยที่จะ support ซึ่งกันและกัน เสาที่สี่ครับ flexibility ครับ ความยืดหยุ่นคือ super power ใหม่ คืออำนาจใหม่ ย้ำอีกครั้ง flexibility ในที่นี้ไม่ใช่ work life balance แบบเก่าที่แบ่งเวลาแบบเป็นตราชั่ง ห้าสิบ ห้าสิบ คือคำว่า balance คือต้องเท่ากันเนาะ สมดุลเนาะ เข้างาน เก้าโมงเลิกงาน ห้าโมงแล้วก็ปิดประตูเลย ไม่ใช่ แต่มันคือ work life integration ก็คือบูรณาการ เราสามารถปรับเปลี่ยนและจัดลำดับความสำคัญได้ตาม Season of Life ผมชอบคำนี้มากเลย ฤดูกาลของชีวิต คืออย่างนี้ ช่วงไหนที่ต้องทุ่มเทกับโปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์สำคัญ โปรเจกต์ยาก คุณก็คงจะไม่มีเวลาไปเฮฮาปาจิงโกะถูกไหมฮะ ก็ต้องทำงาน แปดสิบ ยี่สิบ ช่วงนั้นก็อาจจะได้ออกกำลังกายน้อยหน่อยไม่เป็นไร แต่เมื่อวันหนึ่งที่ครอบครัวต้องการเรา ผมเองเนี่ยเป็นพ่อคนนึงผมเข้าใจเรื่องนี้ดีเลย หรือวันหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่เราไม่สบาย วันหนึ่งที่เรามีงานอดิเรกที่เรารักมากที่เราอยากจะทำ งานเหล่านี้ก็จะต้องลดลงไป เราอาจจะปรับกลับมา ให้มันเป็น สามสิบ เจ็ดสิบ สี่สิบ หกสิบ ก็เป็นไปได้ นั่นหมายความว่ามันแล้วแต่จังหวะชีวิตของตัวเองครับ หลายท่านจึงบอกว่าช่วง ห้า ปีแรกของการทำงานอาจจะให้กับงานเยอะนิดนึง เพราะว่าคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวฝึกฝนสะสม connection เมื่อคุณเริ่มโตขึ้นมาหน่อย คุณเก่งขึ้นมาระดับหนึ่ง จึงเริ่มผ่อนคลายจังหวะชีวิตไปเรื่องอื่นๆ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็แล้วแต่อุตสาหกรรมที่มันไม่เหมือนกัน คุณคริสติน่าวาเลสพูดไว้ว่า when your needs change you rebalance your portfolio คือเมื่อความต้องการคุณเปลี่ยน ไม่ใช่ความโลเลนะครับ แต่มันคือการเติบโตนั่นเอง เมื่อเรามีเสาหลักเหล่านี้แล้ว เราก็กลับมาที่ว่าเราจะเริ่มสร้าง Portfolio Life ได้อย่างไร เขามีเครื่องมือหลายอย่างครับ ผมอาจจะขอแนะนำสักสองเรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องแรกคือ Venn diagram ของตัวเองครับ อย่างที่บอกเราต้องเลิกแนะนำตัวเองด้วยงาน แต่ให้มองตัวเองเป็น Human Venn diagram ที่มีวงกลมหลายวงทับซ้อนกันอยู่ วงหนึ่งอาจจะเป็นทักษะด้านการตลาด อีกวงหนึ่งคือความหลงใหลในงานศิลปะ อีกวงคือความสามารถในการสร้าง community หรือการสื่อสาร ตัวตนคุณที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องยึดอยู่กับวงกลมวงใดวงหนึ่ง แต่อยู่ตรงที่มันทับซ้อนกัน ชีวิตคือความหลากหลาย ลองใช้เวลาตกตะกอนกับตัวเองนะครับ เขียนทุกบทบาททุกความสนใจทุกทักษะ แล้วมองหาจุดตัดที่ทำให้คุณนั้นไม่เหมือนใคร เป็น uniqueness เป็นแบรนด์ของตัวคุณเอง และสุดท้ายครับ Personal Board of Directors หาคนกลุ่มเล็กๆที่คุณไว้ใจมาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาชีวิตในด้านต่างๆ หรือผมบางทีใช้คำว่า Circle of Advisor เช่น มีโค้ชที่ช่วยปลดปล่อยศักยภาพของคุณ มี Connector คนที่รู้จักหลากหลายสาขา มี Cheerleader คนที่พร้อม support คุณเสมอ มี Truth Teller ก็คือพูดกับคุณตรงๆ กล้า feedback คุณตรงๆ นี่คือ framework ที่นำมาฝากกันนะครับ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับ ว่าด้วยบริบทสังคม ด้วยสภาพแวดล้อมทางการงาน ด้วยการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง มันถึงเวลาแล้วครับที่มนุษย์ต้องคืนความเป็นมนุษย์ให้กับตัวเอง เราต้องกลับมาดูแล้วครับว่าคุณภาพของชีวิตของพวกเรา มันไม่จำเป็นต้องยึดติดกับงานอย่างเดียวอีกต่อไป มันมีโลกอีกหลายใบที่มันไม่ใช่แค่งาน มันมีโลกของความสัมพันธ์ มันมีโลกของสุขภาพ มันมีอีกหลายโลกที่จะทำให้คุณนั้นมองว่าตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก็หวังว่าตอนนี้ทำให้คุณได้กลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็กล้าพูดกับตัวเองได้เต็มปาก กล้าส่องกระจก แล้วก็ตอบคำถามตัวเองได้ว่า ชีวิตของฉันเกิดมาทำไม ความสุขของฉันคืออะไร และการประสบความสำเร็จในชีวิต ในนิยามความหมายของคุณเองคืออะไร สวัสดีครับ